สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเจาะลึกกระเป๋าตัว Carry On ไซส์ 20 นิ้ว รุ่น Fast Track จาก Kupa Traveler นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไซส์ Carry On เอาขึ้นเครื่องบินได้นะครับ จุดเด่นอย่างแรกคือตัวนี้มันเป็นตัวฝาเปิดหน้าครับ ก็คือสำหรับใครที่ ชอบพกคอมไปทำงานด้วย เวลาไปท่องเที่ยวนะครับผมเราก็จะไม่ต้องสะพายกระเป๋าหลายใบนะครับ เราสามารถเอาคอมเนี่ย เป็นโน้ตบุ๊กใส่ในนี้ได้เลย ใส่ได้มากถึง 16 นิ้วนะครับผม ใส่ก็จะมีปิดตรงนี้ แล้วก็ปิดฝา ก็พาไปได้ทุกที่ เราจะไม่จำเป็นต้องมีกระเป๋าแยกสำหรับโน้ตบุ๊กอะไรนี้ครับ สามารถไปได้ภายในกระเป๋าใบเดียวเลย แล้วก็กระเป๋าอันนี้นะครับ ผมใส่ไว้ข้างหน้าเนี่ยปลอดภัย เพราะว่าตัวช่องนะครับจะมีตัวโฟม บุด้วยนะครับทำให้ช่วยปกป้องตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผม หรือว่าในกรณีที่เราเดินทางนะครับผมเราก็จะไปเจอที่จุดตรวจใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ทำให้เราผ่านจุดตรวจได้ง่ายนะครับผมเราก็แค่เปิดฝาตรงนี้แล้วก็เอาของออกเอาของใส่ได้ง่ายนะครับผมทำให้เราไม่ต้องเปิด กระเป๋าทั้งหมดนะครับผมซึ่งจะทำให้การผ่านจุดตรวจเนี่ยทำโดยง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนช่องข้างหน้านอกจากใส่ตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยครับสามารถใส่อุปกรณ์ได้หลายอย่างนะครับผมเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้เพราะว่ามันจะมีตัวช่องหลายช่องนะครับ เวลาเปิดก็เปิดได้หลายองศานะครับ ผมจะเปิดสุดอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเปิดเป็น เท่านี้ก็ได้นะครับ เพียงแค่เราแปะกระดุมตรงนี้ มันก็จะช่วย ปรับได้ตามที่เราต้องการนะครับผมจุดเด่นอย่างต่อไปนะครับผมก็คือไอตัวนี้นะครับเป็นดีไซน์ของคันชักที่เป็นคันชักแบบกว้างนะครับผมอันนี้จะให้มาเป็นตัวสีส้ม อันนี้จะเป็นทำมาจากอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยานนะครับ ก็คือข้อดีมันจะเบาแล้วมันก็จะแข็งแรงด้วยนะครับผมแข็งแรงทนทาน ไม่ว่าจะเราจะลากไปที่ไหนเนี่ยก็ลากไปได้สะดวกนะครับผม ก็ปรับได้ 4 ระดับครับ 1 2 3 4 แล้วก็ลงอย่างนี้นะครับผม ข้อดีอีกอย่างที่ทำให้เขาออกแบบมาเป็นคันชักแบบกว้างนะครับผมก็คือ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูข้างในนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูชั้นแรกจะเป็นชั้นที่ผมบอกว่ามันเป็นชั้นเก็บของอุปกรณ์ต่างๆจุกจิกที่เราสามารถเปิดปิดได้เลยใช่ไหมครับถ้าเราเปิดอีกฝั่งเนี่ย ข้างในมันจะเป็นที่เก็บสัมภาระนะครับ และข้อดีของคันชักแบบกว้างนะครับผมก็คือจะทำให้ไอตัวพื้นกระเป๋าเนี่ยเรียบนะครับผมข้อดีของพื้นกระเป๋าที่เรียบทำให้เราเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมมันจะไม่ติดแกนคันชักตรงกลางนะครับผมจะใส่ได้เต็มพื้นที่เลย แล้วก็บวกกับฝากระเป๋าที่เปิดหน้านะครับ เวลาใส่สัมภาระก็จะใส่ได้เต็มเลยนะครับ ไม่ต้องมีการเปิดแยกนะครับผมแล้วการเปิดก็จะง่ายด้วยเพราะว่าฝามันจะเบานะครับ ไม่ต้องรองรับน้ำหนักของสัมภาระจากอีกฝั่งนะครับผมนี่ก็จะเป็นสายรัดสัมภาระนะครับ กระเป๋าตัวนี้ทำมาจากวัสดุ PC นะครับ เป็นโพลีคาร์บอเนตแล้วก็เสริมด้วยอลูมิเนียมเฟรมนะครับผมโพลีคาร์บอเนตเนี่ยเป็นวัสดุ ที่อย่างดีนะครับที่จะเอามาทำกระเป๋าเพราะว่ามีคุณสมบัติที่เนื้อแข็งแรงแล้วก็เหนียวนะครับผมทำให้แตกยากบวกกับตัว อลูมิเนียม frame ตรงนี้นะครับทำให้ยิ่งแข็งแรงเข้าไปใหญ่นะครับผมก็ทนต่อแรงบีบอัดแล้วเราสามารถนั่งทับมันได้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวมันแตกนะครับผม อีกอย่างที่พิเศษนะครับก็คือล้อนะครับ อันนี้จะเป็นล้อลูกปืน เป็นล้อลูกปืนรุ่นอัปเกรดรุ่นใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ได้รถใหม่ไปก็จะได้เป็นล้ออย่างเดียวนะครับผมจะเป็นล้อสีส้ม แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือล้อลูกปืนจะทำให้การเข็นเนี่ยลื่นมากไม่ว่าใส่น้ำหนักเยอะแค่ไหนก็ยังเข็นลื่นนะครับผมด้วยความที่มันเป็นลูกปืนข้างในข้างในมันเป็นเหล็กทำให้มันจะเสียรูปทรงได้ยากมากนะครับ ไม่ว่าเราจะใส่น้ำหนักเยอะแค่ไหนเราก็จะเข็นไปได้ลื่นทุก สภาพพื้นผิวนะครับ แล้วอีกอย่างข้อดีก็คือจะช่วยซึมซับและรองรับความสั่นสะเทือนของพื้นผิวนะครับผมให้เราเข็นไปได้ smooth ยิ่งขึ้นนะครับผม นี่นะครับ อีกอย่างที่พิเศษนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก TSA นะครับผมก็คือมันจะเป็นล็อกมาตรฐานสนามบินสากลเลย ข้อดีก็คือตัวนี้ถ้าเกิดว่า เราไปต่างประเทศเงี้ยบางทีถ้าเราสมมุติว่าเราโหลดกระเป๋าไปเราไม่ได้เป็น carry on ไปบางทีเจ้าหน้าที่สนามบินอยากจะตรวจกระเป๋าเรานะครับ แต่เราไม่ได้อยู่กับตัวกระเป๋าเนี่ยเขาจะมีกุญแจพิเศษนะครับ ที่จะสามารถ ไขตัวกระเป๋านะครับผมแล้วมันดียังไง ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ล็อกแบบนี้นะครับผม เจ้าหน้าที่ก็จะไม่มีกุญแจ แล้วถ้าเขาสงสัยเขาอยากจะตรวจขึ้นมา สิ่งที่เขาทำคือเขาจะพังตัวกระเป๋าเพื่อดูด้านในนะครับผม ซึ่งกระเป๋าเราก็จะเสียหายได้ แต่ถ้ามีล็อกอันเนี้ยเราก็จะปลอดภัยว่าทรัพย์สินต่างๆ กระเป๋าเราจะไม่เสียหายนะครับผม ก็จะเป็นล็อกรหัสเนาะ ก็ตั้งรหัสไม่ยากครับ แล้วก็เปิดอย่างนี้เลย แล้วก็รูดนะครับ ส่วนซิปก็คงทนนะครับ ก็จะเป็นซิปแบบ YKK จากญี่ปุ่นเลย ซิปเนี่ยก็จะเป็นซิปที่หนาครับ แล้วก็รูดลื่นด้วยทำให้เวลาเก็บสัมภาระต่างๆนะครับผมซิปก็จะไม่แตกง่ายนะครับผม ที่จับจะมี 2 ที่นะครับผมจะมีที่ทางด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านข้างนะครับผม เราสามารถยกได้ ง่ายนะครับผม แล้วถ้าอีกฝั่งเนี่ยมันจะเป็นตัวขาที่ไว้รองรับเวลาเราตั้งนี้นะครับผม มันจะช่วยทำให้เวลาเราวางเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้มันล้มได้ยากนะครับผมจะช่วยรองรับได้อย่างดี แล้วก็จะไม่ไปกระแทกตัวพื้นผิวกระเป๋าด้วยเนาะ แล้วก็กระเป๋านี้นะครับมีรับประกัน 3 ปีนะครับผมรับประกันก็จะเป็นรับประกันตัวอะไหล่นะครับ ตัวล้อตัวคันชักต่างๆนะครับ ก็รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามแอดมินได้เลย และถ้าใครสนใจก็สามารถทักแชทได้เลยนะครับผม